บอกหมดแล้วแล้วเปลี่ยนเท้าสไลด์
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งนะครับ ก็อ่ะสไตล์การแต่งตัวอาจจะแปลกแหวกแนวกว่าปกตินะครับ เพราะว่า เออวันนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับเป็น vlog นะครับ ที่ต้นมา ฝึกเล่น skateboard นะครับ ครั้งแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นกับ Toomstyle นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเราทั้งคู่นี่คือคือ beginner ต้นอะคือไม่เคยเล่นเลย ส่วนตูมอะเพิ่งจะมาฝึกนะครับ ก็เลยจะเออเดี๋ยวเราจะไปเล่นด้วยกันนะครับ แต่ว่า คือเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ต้นไม่มี skateboard เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่าเราจะซื้อตัวไหนไปเล่นสำหรับ beginner มือใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้การฝึกของต้นจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็ดูชิวๆกันสำหรับ อี พี นี้นะครับไป
เอาแกะ
อ่าได้ครับ
รอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวดู
ใช่สเก็ตนะครับจะมีหัวเขาเรียกว่า nose ครับ ส่วนส่วนท้ายเขาเรียกว่า tail ครับ แล้วเวลาถ่ายครับ เวลาอะไรก็แล้วแต่ครับ nose จะต้องอยู่ข้างหน้าเราเสมอ แล้วก็ขาที่ถนัดจะอยู่ข้างหน้าเราเสมอครับ ใช่ แล้วก็ขาที่ไม่ถนัดจะเหยียบ tail เสมอ ถ้าเป็นข้างแบบถนัดเนี่ยครับจะจะอยู่อย่างนี้ครับ เอาไว้แซก แล้วเวลาการขึ้นครับ เริ่มแรกเราหาข้างที่เราถนัดก่อนนะครับ ว่าเราจริงๆแล้วเราถนัดข้างไหน เพราะบางคนเตะบอลข้างซ้าย
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
แต่ขึ้นเล่นสเก็ตข้างขวาก็เยอะแยะครับใช่แต่ก็มีครับที่เขาถนัดซ้ายอยู่แล้ว
อีกข้างหนึ่ง
แล้วเขาก็เล่นซ้ายปกติแต่ว่า
อืม ก็คือต้องลอง
แต่ว่าสเก็ตมันมันแอบแปลกตรงนี้ครับใช่แล้วก็
อืม
ถ้าเราไม่รู้ว่าเราถนัดข้างไหนจริงๆ มันจะฝึกยากขึ้นครับ แล้วก็ อย่าลืมก็ nose อยู่ข้างหน้าเราตลอดครับ ไม่งั้นมันจะฝึกยากขึ้นใช่ถ้าสมมติว่าเราเราถ่ายแล้วแล้ว
อืม
tail มันอยู่ข้างหน้าเรามันมันจะยากขึ้นครับเพราะ nose กับ tail มันจะไม่เหมือนกัน
อืม
Tail เฮ้ยพี่เตรียมวางโทรศัพท์ไว้ดิเดี๋ยวพี่ล้ม
เอ้ยได้อยู่อ่ะ เป็น
โอนแล้วครับ ตามนี้ครับเลข
ทุกคนครับตอนนี้ต้องก็ได้นะครับ skateboard เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ลายอะของมันเหลือน้อยนะ มันเหลือของแค่แบบสองลายอะไรเงี้ยแต่ก็ได้นี้มา ก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเดี๋ยวต้นจะไปเล่นที่คอนโดตูมนะครับเป็นลานจอดรถซึ่งมันก็โล่งพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการฝึกของวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่าสำหรับคนที่เล่นกล้าม calisthenic นะครับแล้วก็มาเล่น skateboard ครั้งแรกนั่นเองนะครับไปโย่แล้วทุกคนโอ้ยตู้ของมันเนี่ยวะ
โย่สวัสดีครับทุกคนผมตูมครับ
เอาละทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ต้นก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับคอนโดตูมนะครับก็ Toomstyle นะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวต้นจะมาเล่น skateboard กันนะครับวันนี้เราก็แต่งตัวกันค่อนข้างที่จะ
เด็กสเก็ต
เออเด็กสเก็ตนิดนึงนะครับก็อันนี้ต้นไม่เคยเล่นเลยนะตูมเล่นมาประมาณ
สามวัน
สามวันนะครับวันนี้ตั้งเป้าอะไรดีอะหมายถึงว่าฝึกวันแรก
เอา เอาถ่ายได้ถ่ายได้ก็พอ
ถ่ายได้
เออถ่ายได้แล้วไม่ล้มอ่ะพอเออ
โอเคก็คือเป็นเราทั้งคู่เป็นสายแบบ calisthenic แล้วก็คนเล่นกล้ามเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเดี๋ยวลองดูนะว่าถ้ามาเล่นแบบไอ้พวกกีฬา extreme skateboard เงี้ยแม่งจะรอดหรือเปล่านะครับ
แต่
ไป
รับประกันอีกอย่างหนึ่งคือว่าต้องใครฝึกต้องล้ม
ต้องล้มเหรอ
ทุกคน
จัดไปอาจจะไม่ล้มก็ได้
โอเค
อันนี้เราจะเปลี่ยนรองเท้านะครับ แอร์จอแดนคงไม่เหมาะครับ การไถสเก็ตตัวเท่าไหร่
เริ่มก่อนอันดับแรกมึงต้องรู้ก่อนว่ามึงถนัดเท้าไหนนำ
เตะข้างขวา
แต่เออมันอาจจะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
แต่กลัวไม่อาอาจจะไม่ใช่ก็ได้
มันมันเออ
เออ
อย่างกูอ่ะ กูอะเท้าซ้ายนำกูถนัดเท้าซ้ายด้วย
เออ
วิธีลองก็คือเราก็เอาสักเท้าเนี่ยมาลองก่อนที่เราคิดว่าถนัดแล้วก็เราลองไถ
เออ
ว่าไหนมันดูคุ้นกว่ากัน
ว่าเรารู้สึกข้างไหนนี่กว่ากันเนี่ย
เออแต่อย่างกูถ้าข้างนี้ไปกูลำบาก กูเลยเออเอาเท้าซ้าย ลองดูต้องลอง อ่าไหนลองสลับดู อ่ะอันนี้ก็คือรู้แล้ว
ขอลองอีกรอบหนึ่ง
เออลอง
เออจริง
อ่ามันจะไปได้นิ่มกว่าจะนิดเดียว
เฮ้ยหนุกว่ะ ไม่ทำแล้วนะ calisthenic อะ
No! God, please, no! No!
เดี๋ยวต่อไปทีนี้ก็ฝึกฝึกยืนบนบอร์ดก่อนมันจะมีน็อตอยู่สองฝั่งเนี่ยหลักๆเลยคือเราต้องเหยียบบนน็อตแล้วยืน
อืม
แล้วก็พยายามส่งตัวไว้
อืม
ตรงน็อตเนี่ยมันจะทำให้เรายืนได้มั่นคงสุดแล้ว
อืม
เออเออตรงตัว
ฮะอยู่ยากเลย
แล้วมันก็พยายามกดหน้ากดหลังกดปลายเท้า
เออ
ถ้ากดหน้าสมมติว่าเราหันทางนี้ใช่ปะของกูเท้าซ้ายนำ
อืม
กดหน้าปุ๊บมันจะเลี้ยวขวา
กดหน้า อ๋ออย่างเงี้ยนะ
กดหน้าคือกดปลายเท้ามึง
อ๋อกดหน้า
เออแต่ของมึงอ่ะมึงหันขวาคือมันจะเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
กดได้ อ๋ออ่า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 
ถูกป่ะเออมันจะเลี้ยวไปข้างหน้าง่ายๆเออแต่ถ้ากดหลังปุ๊บมันจะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง
อ่าอ่า อ่ามันจะไปอย่างงี้
อ่า
อ๋อโอเค
นั่นแหละ อันนี้คือ
ว้าวว้าว
จุดยืนต่อไปอีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราจะถ่ายได้เราต้องทรงตัวขาเดียวให้ได้ด้วย
อืม
ก็คือมึงยืนตรงน็อตนี่แหละแล้วก็ยืนขา
เนี่ยกูชอบมีปัญหาตอนลงเวลาเรายืนอยู่อย่างนี้เราลงไงก่อน
ลงมาสักข้างหนึ่ง
ลงมาสักข้างหนึ่ง เออก็ไม่ยากนี่หว่าเฮียกูตกใจอะไรเนี่ย
เออแค่นั้นเอง
เฮ้ยเมื่อกี้กูถนัด
ขวา มึงจะไม่เหมือนกัน อ่ะยืนตรงน็อตนี่แหละเอาตรงปลายเท้านี่ยืนน็อตแล้วก็ยืนขาเดียว
เออ เออ
ส่งตัวขาเดียว เออยังไม่ถ่ายนะนี่คือแค่ยืนบนบอร์ดให้ได้ก่อนขาเดียว
เออ โอเค
เออ เนี่ยคือเราออกออกกำลังกายกันมาก่อนอ่ะ
เออ balance มันมีเออ
มันมันเป็นไว้เออมันเป็นไว้ อ่าส่งตัวได้ปุ๊บทีนี้ต่อไป มึงต้องเริ่มไถแล้ว
เออ
แต่เริ่มอย่างนี้ก่อนไถแล้วก็ยกขาขึ้นค้างไว้ ไถ ค้างไว้ อย่ามึงอย่าพึ่งแบบ
ฟืดไปใช่ไหมเออ
เร็วนะเออแค่แค่สะกิดพอแล้วเก่ง เออแล้วก็
เฮ้ยเบี้ยวไอ้เหี้ย
สะกิดไปเรื่อยๆสะกิดเบาๆ
โอ้
เบาๆหนีหนีจากรถหน่อย โอเค ให้ได้สามวิ
น้ำหนักเราต้องลงที่ส้นเท้าหรือว่าปลายเท้ามากกว่ากันวะ
คือมัน
เท้าเท่ากัน
เท่าๆกัน อ่าแล้วก็พยายามเกรง เบาๆเบา แล้วเก่งข้างไว้ให้ได้สักสี่ห้าวิแล้วเราก็ลงไถลงไถเบาๆเออ
<laughs> ทำไมมันลึกลึกลึกอะ เฮ้ย
เออก็ลงไถเบา
อ๋อ
ๆโยกเข่านิดนึง
อืม
เพื่อ balance ตัวเอง กูเหมือนเก่งอ่ะ
<laughs>
เท้าลงไปก่อน
เฮ้ย
เออกลัวได้อะไรอย่างเงี้ยสบายแล้ว เราไถใช่ไหม ตีนมันจะนำหน้าอย่างนี้
อืม
เสร็จพอเราเริ่มไถไปอ่ะเรายกตีนขึ้นมาด้านบนเป็นตัวที
คือกูก็จะหันด้านนู้น ถูกปะ
ตู้เราจะอย่างนี้ก่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่ากูถนัดข้างขวากูจะหันด้านนู้นปะ ใช่ไหม
กูไปทางนู้นดีกว่า
ฮะทำไมตอนกูลองทำไมตอนกูลองที่ร้านกูถนัดอีกข้างวะ ตอนลองที่ร้านกูขึ้นฝั่งนี้เว้ย เอ้ยกูอาจจะหลอกตัวเองก็ได้ แต่กูไม่ถนัดยืนข้างขวาของบอร์ดเลยนะ แสดงว่าถ้ากูขาขวากูต้องยืนข้างขวาบอร์ดวะถูกปะ
ไม่ต้องมันต้องอยู่ทางนี้ดิ
อยู่ทางซ้าย อ๋อแล้วก็ขึ้นอย่างนี้
เออ
แล้วก็ขึ้นอย่างนี้
ใช่ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า
ไปเอาใช่ไหมน่ะ
เออ อันนี้คือพอเราไถใช่ไหมเราเริ่มไถปุ๊บบอลไหลเราก็เท้าเท้ามาตั้งข้างหลัง
เออ
แบบนี้
อ๋อ
แค่นี้ก่อน
เฉียงนิดนึงตรง
ตรง ปุ๊บแล้วก็สลับเป็นตัวที เออ อย่างนั้น
เฮ้ยเห็นยากนี่ว่ะคีซีเรีย
จากตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ปรับไปเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วหน้าเราหันอย่างนี้
อืม
เพื่อที่เราสามารถที่จะบังคับบอร์ดได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอยู่อย่างนี้เราจะบังคับบอร์ดไม่ไป
อืม
ต้องหันอย่างนี้แล้วก็กดหน้ากดหลังเพื่อจะเลี้ยว นะไป
อ๋อ
กดหน้า กดหลังเพื่อเลี้ยว
อ้าว bye bye เพื่อนๆ
ไม่เออ บิดเท้าบิดเท้า
แล้วทำไงให้มันไหลไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็ลงบิดเท้าแล้วก็ไถต่อ แล้วก็บิดกลับมา คือพอบอลหมดแรงแล้วก็เปลี่ยนเท้าแล้วก็ไถ บอลหมดแรงกลับ เออ
เฮ้ย
ใส่หน้าแป๊บเดียว
ไม่ลงโชว์สักรอบนึงเหรอพี่
เฮ้ยไม่เอาโอ้ยเราเล่นเราต้อง ทำไมมันจบ เดี๋ยวไปเออ
พอเริ่มหมดแรงแล้วก็เปลี่ยนเท้า แล้วก็ไถ ขึ้นมาบิด เปลี่ยนเท้า เออนะ พอหมดแรงแล้วเปลี่ยนเท้าอะไร เริ่ม พอหมดแล้วมันก็ได้หมดแหละ
กระโดดขึ้นอ่ะนะ
กระโดดขึ้นได้หมดเลย เออ เดินลงครับผม
<laughs> แหลม
มันทำให้เราเนี่ยโดดแม่นขึ้นไงเพราะว่าเราเน้นขึ้นบนน็อต
เอาละทุกคนตอนนี้ต้นแบบไถ่ได้ค่อนข้างคล่องแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาฝึก flip กันนะครับเดี๋ยวเราต้นจะให้ ให้เออเดี๋ยวเราฝึก flip กัน <laughs> เดี๋ยวลองให้ตากล้องนะครับฝึกดูนะครับสำหรับการเล่น skateboard นะครับ
เออ แล้วลองถ่ายเบาๆลองถ่ายเบาๆเออนิ่งๆคือถ่ายนิดเดียวพอแล้วก็ยืน
ไม่ลองยืนอยู่เฉยๆก่อนนะยืนได้แล้ววะ
ยืนแล้วยืนแล้ว รองเท้ามันไม่ค่อยอำนวยให้อะ
มันต้องใช้สมาธิเลยใช่ไหม
อะไรนะ
รู้สึกมันต้องใช้สมาธิเลยอ่ะ
แน่นอน อยู่ใกล้ๆก่อนแล้วก็โดด
เฮ้ยข้างเขาเออ
ต้อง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 ข้าง มึงหยันหน้าก็ได้แล้วก็กระโดดข้างนี้ก็ได้
เออ
เออ เออ
เฮ้ย
ลงไปให้มีอารมณ์วัด
อ่ะ ติดขาไม่ใช่เหรอ
แต่มันจะไหลไปอัตโนมัติเรายังไม่ต้องไหล ค่อยไหล
เฮียนี่ต้องสองสามร้อยระยะ
ต้องลงพยายามตีลงให้พร้อมกัน
อะไรเลยนี่จะเทิร์นจะแกมเมล่าอยู่นะเมื่อกี้
เออสวย ไอ้เหี้ยบอร์ดจะทำกู
เร็ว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 โอ้โหยืดหยุ่นมาก แล้วตอนนี้ต้นจบแล้วหลักสูตร skateboard หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ เป็นวัยเออเป็นวัยกว่าที่คิดนะก็เพราะอาจจะเพราะเราเล่นกีฬามาด้วยเนอะก็ ใช้พวกอ่ะเดี๋ยวจะบอกก่อนก็คือมันใช้พวก core body ลำตัวเงี้ยเวลาที่ใช้ balance ตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้ฝ่าเท้าด้วยนะ
อืม
เวลาที่แบบ ให้มันแบบ
เกร็งตีนก็เกร็งตลอดเวลา
เออเกร็งเกร็งเท้าตลอดเวลาให้มันแบบแน่นๆอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ สนุกดีนะเอออาจจะได้เห็นใน ไอ จี Story ต้นมาแบบไถๆแล้วก็ฝึกบ้างเล็กน้อยนะมาเล่นกับตูมแล้วก็ มันดีนะครับเป็นอีกกีฬาหนึ่งก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเข้าไป follow ไอ จี ของผมนะครับต้น .peera นะครับทุกคนจะได้ดูภาพการออกกำลังกายแบบ calisthenic นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามอาการบาดเจ็บของต้นว่าต้นจะฟื้นนะครับตัวเองให้กลับมาเล่น calisthenic อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวต่อจากนี้ต้นจะถ่ายเล่นนะครับฝึกกับตูมนะครับแล้วก็ตากล้องด้วยนะครับจิ้นนะครับก็ใครยังไม่ไปไหนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บาย